ว้าย เอา เนาะ ได้กินกาเฮ็ด เชื่อก็อยากอยากให้ไอ้ยกน้ำว่าเชื่อกะ
โย่รอถ่ายย่อเชือกกันไหม
โอ้ยเนาะ
เอาก่อนเอาก่อน
จะมาถึงได้ควายบัน เนี่ยกะ
Happy birthday, happy birthday.
โอ้ย ไปโอเป็นบัด
ซื้อไปขายมือ
เต็มห่านเต็มแข้ง โอ้ยเนาะ กลับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมสวัสดีทั้งในและต่างประเทศยินดีต้อนรับขับสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเลย
มีแต่นั่นแล้ว มีแต่ทองชุบเนาะ
วันนี้ก็มาโฮมแซวกันคือเก่าคือเดิม เลยกะ
เลย
แกะให้แกะใบสิคือแกะไม้ได้เนาะ
อันไหนเอาอันไหน
กินกันเจ็ดคน
บ่บ่หวานนี่บ่เอานี่นะแม่นบ่หวานบ่
ไป เดี๋ยวแม่น้องเปลวว่าจะขึ้นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก่อนให้พี่น้องให้ทั้ง
มีที่
น้องนุ่งเพิ่นจับกล้องให้ก่อนเด้อเนาะโดย
จะสิเอาแบบนี้
โอ้ได้หลายแท้นี่
ขายเท่าไหร่
งามงามงามเนาะ
มันเดี๋ยวทำให้เด้อ
อ้าว อันนี้ก็ยังนี่นะเฮ้อ
มันมีซอหนึ่ง
หาบางอย่างก็ยังแท้นี่ถ้าฮอดมือฮอดวันก็อ้าว
หายังนะมันยังนี่
จับกล้อง
ไปละ
โอ้ย
อ่ะอ่ะ
ยังเราชูจับมือซกโดดเนาะ
ให้เอ้ยกินน้ำเลยลูกอันหนึ่งเลยให้เอ้ยกินน้ำเลยลูก
ป้า
ให้น้องดูให้เน่เน่อยู่ดีดูให้ดูดิดูดิเอออ่าเดี๋ยวสองไป
ไปมือนะ อย่าก็ไปจับมือชกแล้วมืออื่นเขาจะออกเพื่อนนี่
ไปสามเจ้าโอเคแบ่งกินลูกเด้อ
มืออื่นฉันต้องออกกับเธออีกนะ เดี๋ยวเครื่อง
กันเออแบ่งกันเด้ เออ
ได้นะ ดึงออกบ่หรือเอ้ยดึงออกใช่ไหม
ดูนางดิให้มือจับกล้องแล้วก็ไปทำอะไรคะคุณ มันกินใช่ไหม
ดึงออกแบบนี้ แบบนี้
ตัวเฮ็ดบ่ทันสิติ
ได้จะเห็ด
เห็ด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 พันมันขามืออยู่
เฮ็ดดอกใหญ่กันดอกใหญ่กันเฮ็ดบ่ทันสิติอยู่เฮือนกัน
แต่ว่าเฮาเฮาบ่ได้อันเฮาบ่ได้ขายแบบเปียกที่นี่ไง
โอ้ยว่าอาโซประตูแอปไปกินน่ะ
อ๋อ
ไหนมีถ้วยอันเดียวบ่ลูก มีอันเดียวเอามั่มมั่มดูแซ่บบ่
ได้แค่
ฮะ ได้ใช่มันจะถึกบ่เอามันถึกอยู่บ่
เอาไปกินเองนะกินบ่เป็นน่ะ
ถามแม่มี่ก่อนแม่มี่ให้เอาบ่
นี่ไง
เอ็
มันมันสิ
อันนี้ก็ซื้อมาใส่บ่
มันสิลงทุนเปลืองกว่า
ป้าเต้
ถามแม่มี่ก่อนแม่มี่ให้แกบ่
เขาซื้อมาตั้งแต่พูดเฮา
นี่
คิวมันบ่กระดาษนึงคิวหั่นน่ะขาย
ถามแม่มี่ก่อนแม่มี่ให้แกแม่
ดอกใหญ่มัน
ได้มื้อละซอ
มี่
ช่อใหญ่มันใช่จังไงนะ
จ้า
เอาช่อใหญ่มันนี่แหละ
เลยเลยเลย
มาถึง
เอา
บ่อันอัน
เดี๋ยวเบิ่งแม่
อันคือว่าได้
เอาตัวอื่นเอาตัวอื่น
ว่าตัวเฮ็ดช่อใหญ่ไปที่เอาเอาดอกไม้อัน
ตัวอื่นไปตัวอื่นถูก
ตัวใส่ที่มันเป็นว่าช่อแบบนี้
เอาอีก
โซแบบนี้เหรอ
อยากเรียนแบบเขาหรอก
อยากได้โซวงกบแบบนี้บ่
อยากเรียนแบบเขาหรอก
โซวงกบก็ได้ แล้วอันนี้มัน
อืมไปจับกล่องมันนี่แหละ
นี่ สบายดี
ไปดิเออ
ดีเน่สบายดีเน่ อ้าว เน่า
ออกมาลินนอกพี่ลูกล่ะ
ดังไหม
เอาลินนอกพี่ไป พาน้องมานอกลูกลูกล่ะ เร็วเร็ว ออกมาลินนอกเร็ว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  มาเร็วเร็วเร็ว
ดีเอ้ยนี่นี่มาทีไหม ดูดิดูนี่มาที มาพี่ดิ มามา
เฮียแรกก็มาเฮ็ดตอนแดง
อยู่ตอนเที่ยงยังเที่ยงก็ได้ แต่ไม่เปลืองค่าไฟด้วย
จ้า
แต่อาจารย์เห็นอาจารย์มาก็ถอดไฟแล้วแบบ
ให้เห็นเรื่องข้าวเห็นเรื่องที่กูมูเขาขาย ไปยัง
อืม
มาดินะ
บ่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้ว่าน่ะ
ไปไปไปแล้ว มือนี่แล้ว
ตอบมาแล้วนี่ ตอบมาแล้วนี่แล้ว
นี่บอกเอ็ดดิ จะไปกันได้แบบ
ที่เป็นยังไงบ่ไป ก็น้องคนไหนจะได้มาดีกว่า
เนี่ยสำหรับกันได้ มาดูดิ ก็บอกกันนะ ไปบนกันนะไปส่วนไปที่พ่อ โอ้นายนาย ตื่นเป็นเอ๊ะปีหาว่ามีแล้วเป็นไง
แสดงว่าทุกวันสิได้ยากขึ้นแน่
ป้า
เห็น
ป้าว่า
อีเบื่อเลยลูก
เหนียว
เฮ็ดไปที่ เฮ็ดมันห้องสีเสียกาวได้แบบนี้นะ
หยิบเก่า เปล่าลาจะอยู่
ป้าว่า
เหนียวได้อยู่
คือเขากว้าง ฮะ ฮะ
มันเปลวบ่เปลวบ่ลูก
แล้ว
อืม อากาศก็
แย่
เงียบมื้อนี้เนาะ นิ่งมื้อนี้
หูเก่ามันสิบ่
นี่จังติ
คาดว่าสู่เนาะ
มันตกได้เร็วเอ้ย ตกได้ลูก
เอาไปมาถิ่มสิมึงนี่
ไม่ได้ทิ้มเสียไปหั่น
อ๋อนึกว่าถิ่ม
ให้กันเบิ่งเลยฮะซับกันโดดได้แล้วบ่เฮ้ย ฮะ ป้าหึงไงดิ
ยังบ่จักบ่ได้เบิ่ง
<laughs> นี่ดาเกียยังมาน่ะลูก อืมดินเด้อหามาเข้าปากเข้าคอเด้อลูกเด้อ
ไหนตรงมา
เบิ่งอ่ะเบิ่งสงสัยว่าเอ้ยกินหยังวะบ่เอ้ยดินหยังวะบ่ ฮะอยากดิ้นอยากดิ้นนะเนาะ
ไปน้ำ
ไปหยังเอ้ยไปทำธุระเอ้ย อ่ะมันเอิ้นผู้นั้นอยากไปไปไปเอิ้นผู้บ่อยากไป
ไปแม่หาเออไป
พ่อแม่ตัวแล้วอยากกินนี่นะ
ดีเอามานะฮะ
เราบอกถึงอยู่ดีเลยนะ
มา
อันนี้ยูยูยู
อ่ะไปได้หันไปได้หัน
อันนี้ได้ปะ
ไปไปจองนะไปไปไปจอง
แต่ให้เกิดไม่ใช่ลูก
อ่ะคืออันนี้เน่ขึ้นหน้าให้หน่อย
ก็ไปช่วยถ่ายคลิปอยู่นะ
เกิดบ่ใช่จะคนเลยกอดเอื้อดีๆลูกเด้อ
บ๊ายบาย ป้า
อ่ะมามามา ไปไปเดี๋ยวไอ้นุ่นมาลูก <laughs> หมากับมึงแน่น้ำหนาพุ่นนะ เอาเอาเอาได้ไหมเอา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  จัดการลูกมาตัวนะลูก เอาลูกละ อย่าเพิ่งปล่อยเด้อเฮ้ยวิทย์ก่อนเด้อเนี่ยคำว่าปล่อยได้ค่ะ วุ่นวุ่นไปด้วยได้ค่ะนะ โอ้ยผู้หลังนะปืน เบลจะจักปีเบล หก
นกปี จ่ายก็ตัวน้อยแฮะลูก วะ
อย่างก็ตัวน้อยแท้
เดียวเป็นผู้หัวหน้าแก่
ผู้หนาแกล้งว่านี่
ฮะ ขนาดแกล้งวะ
<laughs> คืออยู่ ทำไมผู้หนาแกล้งป้ากระเชื่ออยู่ก็เป็นผู้หนาแกล้งนะ แล้วที่
ตายแล้ว
แล้วตีตีได้ว่าไอ้สุดว่าแล้วว่าอย่างว่าด้วยละ
ก็เป็นหัวหน้าแก่งขึ้นกันนั่น
ขนาดแกล้งนะแม่นะ
ผู้หนาแกล้งยังดู
เอากะไอ้ไหนหมูมาเป็น
ผู้หนาแกล้งหนาหมอลำบ่
แล้วกะเอ็ดเป็นหัวหน้า
<laughs>
เป็น เป็นว่าได้หรอกเอ็นเอเปียวนะ
ไอ้เปไปมาไล่เห็นตัวนะคืออยู่เห็นตัวนะ <laughs> บุคลิกมันให้ได้เปเบลฮะ
เวลาอันเอียง เวลามันเฮ็ดหยังบ่ได้ก็มาเอิ้นเฮากับหมู่ไป
บ่
งั้นเราไปนะพี่ดาไหม แม่แล้วจอดเปิดคลิปไว้จ้ะ
ดิเรื่องกันถ่ายเอาเนี่ยมาจ้ะ
ใช่ว่า
คนนี้กับคนนี้มาจ้ะ
ไปเฮ็ดปะ
เออ
เออให้เก็บ
ว้าวว้าวคนขยันนะว่าอยากว่าน้ำหรอก ว่าละอายเพิ่น ประกาศเด้ เออ จะปาไปเรื่อยเถอะ โอ้ยหาชิโร่มาบังคับนี่ได้ อดีตพี่สามมือเลย
โตมานี่สวยจังเลย
ไอ้หนูแอะ ไอ้น่ะ
น้องน้อง
อัน
แม่ดีแล้วจอดแล้วเปิดคลิปแล้วกันเห็นนักวันรถมาตื่น
น้อง อ้าเนาะ
ว้าว
อย่าง
อยู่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 
ได้เอายังกูได้ว่าลินอยู่นี่
ถ่ายเอาพวกเราจะขึ้น <laughs> คนจะกดไลค์ เอาถ่ายเอาพุ่งคนจะกดไลค์
เดี๋ยวเล่นไปยังกันน่ะ
เอ๊ะมาแม่เอ๊ะเช็คถุงถุงเงินเลย
พ่อเห็น
ที่ไรมากเลย
ถุงเงินจะใช้เฮ้ย เออนอนเนี่ยบ่ ใช่เลยเนาะ เอออ้าแต่พอมาดีใจไงลูกอะ การที่เราคอยเครื่องเดือนเจอกันทีนึง <laughs> ไปเครื่องเรือนพอดีซะเมาเครื่องเรือนซะเนาะไม่กี่บื้อก็สิบสี่เลยสิบห้าเลย
เที่ยงพอเอามามืออื่น
แม่นบ่ลุงเชียงมา ลุงเชียงมาบ่
เที่ยง
อ่ะพี่ลูกมาพี่เนี่ย
เออจะเห็นลุงเชียงจะคือสิดีใจกว่าเห็นพ่อได้นี่บ่
อ่ะ
ก็ดีนะพ่อสิ
แต่จริงอยู่ในหลังเหรอวะ
ทำกัน
เออ เออเราลุงเชียงนี่ล่ะ อ่ะถุงเงินถุงเงินอ่ะถุงเงินไหนนะ ไปจ้าถุงเงินนะเบียว
ตั้งขารอแทะ
กินแน่เลยจิ
ไม่ได้ผิกรถไม่ได้เป็นแน่น่ะนะชนตีนรถเหยียบแอะได้เลย
มาแต่คนแน่ละมาก็พ่อมาได้ดีใจคึกคัก บอกมา
เจ้าดีใจเจ้าสิ โอ้โห
เฮ้ยแม่ยังนะ
ฮะ
ยังนะ
จังแล้ว หายัง
ยังนะ
เอาโหเบิ่งน้ำกันเห็นน้ำกันเนาะ
ไปพูดกันตรงไหน
โอ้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 
แม่เชื่อ
เฮ้ย
เชื่อแม่
เชื่อ
เชื่อ
ป่า เชื่อเชื่อบ่ เชื่อเชื่อไม่เพ่เลย บ่ อ้ารถรถรถ
เร็ว ไม่ได้
ป่า
เสือมานั่งเหมือนเนาะ
เนาะ ไปไปแต่ตัวบ่ กลับมามีเสือมาห่ำบ่เนี่ย
วาเลนไทน์ลองเทือใหม่บ่ เนาะ
บ่อะไรไปซื้อให้ลูกแล้ว
อ๋อ เชื่อละ
<laughs> ลูกสาวเราเมื่อไหร่แม่พ่อสิซื้อเสื้อให้เฮาน่ะ
แต่ลองเจ
อยากไปนอนได้อยากแยกนอนส่วนตัวได้ลูกก็ได้
เจเป็นชาวแล้วเนาะ
ยายเป็นสาวเลยเด้
ก็จะไอ้น่ะเป็นนอนน้ำ
เนี่ยเอ้ย มาก็ดูได้รถท่านจอดท่านติดเครื่องนะ
พี่พ่อได้คลิป พี่พ่อได้คลิปแม่ น่า
เอ้าว่าเลย เอ้าทั้งหมาทั้งคนมาเลยเอ้า ซื้อเสื้อให้ลูกสาว
สาวนี่คือว่าตื่นเต้นยังค่ะ นั่งอยู่เจ
<laughs> ว่าอะไรคนบ่ค่อยตื่นเต้นปานใดพอพอเพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งได้เด้ เออฮู้ล่ะ
พ่อมันหากินแนวเมา
ข้าวกินกระตุกได้เอา
มันหากินแนวเมา มันหากินแนวเมา
ป้าแต่ผมในหมาเพิ่นกับผม <laughs> ยังนักกูเมียเพิ่นอีก <laughs> โอ้เวลาเออ
ขาดน้ำบ่อเนี่ย
เออโห
ขาดกินนี่บ่
จักแล้วเฮ้ย
ใส่ขาดมาตัวเองเนาะ
นี่ได้บ่ปิวลง <laughs> ปั่นเขาติดรถก็บ่แห้งได้เนาะ อ่าเต้า
แท้นี่
เออ โอ้ยบ่ได้อาบน้ำในซับ เห็นว่าห่างกันโดนกระหามในหอมๆแน่เห็นว่ากันไร
เอาเนาะสบายดีนี่คือ ห่างไปสิบสองมื้อมื้อสิบสามเนาะคือ แปลกแท้
นับมือแล้วเลย <laughs> นับมือเพื่อนอยู่พี่นบัด
ใช้เปรียวไปแท้น่ะ อืม
พาเห็นว่าอะไรกะว่าชีว่าสั่นเด้อ หมอข่อยพดอยู่ <laughs> เบิ่งหมอกันเด้อค่ะเดียวเด้อ สิแกงเฮ็ด ว่าสิแกงเฮ็ดไอ้ ต้อนรับสู่สามีกินว่ะ <laughs> ว่าอะไร ผู้ว่ากินจังไรกินแต่เส้นมาสั่นเออแกงเฮ็ดชูกินกันมาเดียว
กินแล้วกินเสร็จแล้วหามากิน
เออพอดีน้องนุ่งกันลงมาพร้อมกันเลยพอดีข่าวร่วมกันเลยมานี่จะได้แซ่บ ว้าย เอา เนาะ ได้กินกาเฮ็ด เชือกก็อยากอยากให้ไอ้ยกน้ำว่าเชือกอะ
โย่รอถ่ายยอดเชือกกันหน่อย
โอ้ยเนาะ
แดดเอาเชือกเอาก่อนเอาก่อน
จะมาถึงได้ข่อยบัด เนี่ยอะ
Happy
ไปโอเป็นบัด
Happy birthday to you
โอ้
อ่า
อุ้ย
จุดไฟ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 
หวานให้
อยากเป่านะ
ไปมา
โอ้เนาะ
เป่าแม่
บ่ได้พูดได้เลย
นี่มันเป่า
เทียนให้นะ
เอาอีกแล้วงานไหนงานนั่นหลานข่อยเลย
นี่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 อ่ะเป่าคนละดอกเลย
หนึ่งสองสาม
เย้ Happy birthday
โอ้
นี่นี่นี่วันนี้
เออเนาะ ตาย
อบอุ่นอบอุ่นคึกคืน
หนึ่งครับ
เย้ เวลวันนี้เวลวันนี้
เอาสรุปแล้วนี่ย้อนจังแม่นไผย้อนมันเกิด
ย้
ย้อนทุกคนเลย
เวลเวลวันนี้
ย้อนยุคอันนี้แหละของ
เย้
ไปโจมของห้องเลยเด้อ
ของท่านละกวดครับ ของท่านละกวดทำของลูกอ่ะ
ไปตั้งไว้ชื่อเลยนะ
เออคิดได้ฉบับ
ได้เนาะเจ้าผู้บอกกันเนาะ
จัดอยู่กัน
จัด
จัด ผู้เตียงตั้งแล้ว
หน่อยก็เมื่อก่อนเนาะ
โอ้ยไอ้ดิ โอ้ยยกขึ้น
ไหวว่า
จนว่าเมื่อนั่นเลย
รับที่รับที่นอนแล้ว เอาเฮ็ด
รีบไปรีบเบิ้ง
เอา อืม
แม่
ไปก่อน
ว่าคนที่ป้าไม่หนีเลยใช่ไหม
อ่ะสิคุณลายเดี๋ยวจนค่อยเช็ดเอา
เงิน โอ้เงิน เงิน
ไม่รู้กันนะ
ไหล มันไหลมันไหล ค่อยค่อย เอาชุบเข้ามาชุบนะ เอาไประวังมันไหลเด้อ
ไปลูก
ให้พี่น้องเลย ถือว่าสะพายแห้งอยู่แล้วเนาะคลิปนี้ก็ได้ ตอนแรกคิดว่าจะมีแต่เสื้อใช่หรอเกี่ยวมีแต่ของลูกสาวใช่หรอ ที่ไหนได้ของแม่ก็มีเนาะโอ้ย
หัว
ป้าเจ้าสาวเจ้าอิสาอะไรสาวเอ้ย
นี่
เดี๋ยวหน้านี่ก็มาหรอก ป้าเจ้าอิสาข่อยได้ เจ้าอิสาข่อยแม่ ไว้บอกอยู่อย่าอย่าอิสา
เป็นบอกคลิปขวานั้นเขาได้ไปแล้ว
ไล่มาได้ อย่างก็เมื่อได้น้องมาจิกไปบานตัดอ่ะ
จี้แล้วว่ะ
จุ๊บจี้
แมน
แล้วก็บริงอจะได้เพื่อนเราไงหนึ่งว่าสัน เออ นี่ส่งไม่ลูกจะได้ชิงอแล้วบัดนี้ ส่งไม่ลูกจะได้ชิงอแล้วบัดนี้นะ บ่งอบ่
เขากระบักใหญ่เงากะ
เออเนาะนั่งก็บ่งอได้เนาะไปพุ่นเมียละไล่ไปกะเพื่อนกำลังมักใหญ่ๆแล้วก็ได้ อยู่ก็
ตื่นมาไล่หลังไม้ด้วยเนาะ ตัวบ่จงบ่ดีด้วยได้อันนั้นค่ะ
เออ
เหมาะแบบว่าล่อท่าด้วยได้
ถือถือเมียไล่เลยบ่ ถึงจังหวะเมียไล่เลยดิ โอ้
แล้วหลายคนพี่น้องคนถามว่ามันมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนจงกันพอดีได้แบบทั้งนั้นแบบจะเช่าเฮือนเลยนะ
อืม
คิดว่าทั้งนี้น่ะไล่เท่บ่
ไล่ดีแล้ว
เอาเอาดีๆได้เคลียร์กันเองได้ใช่
เออเนาะ
ว่าหยอกซื้อว่าลุงประหยัดค่าใช้จ่าย
คือว่าแล้วมันจ่ายเดือนละสองแสนไอ้มือละสองแสนสองแสนเนาะห้ามือกับล้านสิบมือกับสองล้านสิบห้ามือกับสามล้านเราได้เนาะ
แต่มัน เพราะว่ามัน เพราะว่าหาเฮือนเช่าแบบซี่เนี่ยมันบ่ค่อยมีเด้
แสนหาบ่สองแสนหาบ่ เออ
หาเฮือนเช่าแบบซี่บ่ค่อยมีอันนี้ว่าลุงแล้วว่า ขึ้นไปแล้วมันเหมาะพอดีสำหรับเราเลยนะ
ได้พอดีบ่
เขาก็ถามอยู่ที่ผ่านมาแต่มันบ่มี
หยังก็ยืนห่างกันแท้
อืม
เออ
ยับกันกินแต่ผู้เดียว
ถ่ายคลิปอยู่เนาะนี่
อืม
ติดกันติ
<laughs>
พาที่ยัง
โอ้เลยลูกเลยดิ
อ่า พอแล้วพอแล้ว
ฮัน ชาติอะไรครับพ่อแม่หอมกันนะ
ไปไหม ไปที่
นางบ่
เราอยากดมมาจ้ะ
นางบ่อยากได้น้อง
เราอยากหายหอมแก้มมาจ้ะ
มา
เออ
อ่า
เออ
อืม
เอ้ยนะ
เข้าใจแล้ว <laughs> บ่ได้อันนี้นะผมว่านี่ มันเป็นแม่แบบนั้นนั่นนี่โอ้หายเลยเด้ อะไรนี่
เดี๋ยวนอนกอดกันจริงให้
โอ้ย บ่หวานๆนี่ก็หายโดด
เออ
ดีแท้แม่ให้ได้น้องเลย
บางทีแม่นอนใกล้กันเลยเนาะปืดผ่าแล้วก็สำรวจได้สำรวจตีนขาแล้ว <laughs> ยังติดกันบ่ โอ้ยดูเลยอ่ะ เออเนาะโหตอนไหนกินเค้กเลยนะ <laughs> กินเค้กตักกินตักกินทั้งนี้โอ้ยเนาะ แซ่บบ่นะ
มาสนะตามนั้นแหละเดี๋ยวจังว่าจะคุยน้ำกันพี่น้องเนาะ
แซ่บอยู่ดิ พาสาเดียกินข้าวกินน้ำพูดแล้ว
เรียบร้อยเด้อเนาะ มื้ออื่นก็สิ นักอยู่ได้บ่นี่สิเข้าอู่ได้ทางนี้ก็
อย่าอุ้ยเลย
มีหลายระบบช่างแจ้งเหตุมาเลย
ว่าต้องเฮ้ยบันเดนไทยเอิ้นเฮ้ยสิพาไปเด็ดอยู่อุ้ยละ
แล้วยังว่าเข้าอู่ก่อนยังว่าอยู่
ห่วยเลย
ไปบ่ไปใช้เขาอู้
ไปวาเลนไทน์มาพาไปเที่ยวสิ
สิเข้าอู่ก่อนมื้อเช้าเพราะว่าวันศุกร์ก็ยันยันเขาเจ้าปิดก่อนนะ
เออ
เพราะวันเสาร์วันวันที่
แม่นแล้ว
มื้ออื่นมื้อมันศุกร์แหละมื้ออื่น
สิบสี่นะ วันสิบสี่ยังเขาเจ้าปิดว่ามื้อสิเข้าออกแต่เช้าแล้วเขาเจ้าเปลี่ยนเลย
อืม
พอมันเลยมาหลายในน้ำมันเครื่องน้ำมันนี่
แต่นั่นนี่ดิวะ เคลียร์แล้วเริ่มมื้อ
เที่ยวแต่เช้านะแล้วแล้วก็จังว่ากันบัดนะ อืม
ตอนนั้นอยู่
ครับพี่น้อง เอานั่นแหละ
ตอนนั้นอยู่นั่นนี่
เอาลาเลยพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่เนาะ
สบายดีเด้อ
ไป
อาชิได้แล้วก็สิเมื่อเลย
มืดช่างขึ้นเหนือมันทางจะเงียบเงียบอยู่แหละ
โอ้ยเนาะย่านสางน่ะให้ เล็กน้อยแนวเขาตามสมุนกันมา
อย่างนี้
จีแล้วกินข้าวมาจากเมื่อ
เอาเมื่อก็อาบน้ำนอนมันขึ้นไปทางเหนือมันเงียบเงียบอยู่แหละ
เนาะ ลูกโป่งดีงามแท้เนาะ
รถตามมาหมด
ย่านยังไง
สโนไวท์ค่ะแท้
คน
ของนี่แม่
บ่
ที่มันแต่บุญมื้อน่ะ
บัดไอ้ ลูกค้าไว้ใส่คอยโดดบ่ได้คอยเห็นได้แบบนี้นะ เราจก
ของนี่แม่ซื้อมาแต่บุญ
เออฉันบ่สั่น
แม่นห้าพันพอได้นั่นน่ะ
บ่ห่านเขาว่าอยู่
อ่า เพิ่มเบาเพิ่มความหวาน อันนี้จับกล้อง ช็อกโกแลตได้นี่
เป็นไรบ่ บาดบ่
เกิดไขมันนะที่ไขมันเปกระเต็บ
เป็นเลยน้ำหนัก รู้สึกว่าโหบลงบ่
จักเด้อนี่
จอยบ่
คือหุ่นดีกูเก่าเนาะ
กางเกงคอยใส่ชื่อไซเอสยังรวมอยู่นะ
ผมลงกันดิ
เพราะว่ายังเจอชาคนกินข้าวก็ไอ้น้องไก่น้องเดียวแล้วกันแถมไม่ได้กินข้าวเลย
เป็นกระเพาะหรอกกัน
คนนี้ใช่ไหมอ่ะ แม่น มาลูกค้าข่อยกับข่าวตลอดด้านลูกค้าไม่ใส่เขากะ
พอได้ขายแล้วลูกค้าไม่ใส่ยันวะ
แม่น
เนาะ
บ่เห็นไม่ใส่กันนานๆที่เขามา พอได้อยู่บริการเรื่อยๆ
ค่าไว้จิวว่ะ
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปรก็จะขอลาก่อนเด้อเนาะนี่คือการแบบสะไพ่แบบ แบบบ่ได้ฮู้บ่ได้หยังเลย กับบ่เคยคิดภาพหั้นนะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็บ่เคย บ่เคยแบบว่าจะเอาเค้กมาหั่นล่ะ
เนี่ย
โอ้โหนี่นะยังไม่ได้คิดภาพไม่ได้คิดเช็ดตรงนี้ภาพได้ชื่ออยู่ สมัยเลย สมัยใช่ไหมยังไม่ได้คิดเลยว่าเออถ้าสิเอาเค้กมาให้เป่าบ่สมัย แต่ก็เคยหวังไงเคยหวังไงชื่อ
เคยเคยคิดอยู่ว่า
เคยหวังไหมเคยหวังว่าเออ เอ้พอเจอก็สิเฮ็ดแบบนี้คือหมู่ฉันสิว่าอะไรประมาณนี้เคยหวังอยู่แต่ก็แต่ละปีแต่ละปีก็บ่มีไงแต่ก็บ่บอกมาเนาะแค่หวังซื่อๆเด้
เอาแล้วบางว่าคนในใจ
เว้าได้ไร
อ้าวเนาะเอา
แล้วเบาเลย
ขอให้สมพรมุ่งมา่ปรารถนา หันค่าหันขายนี่แหละเด้อมอบนี่ให้เฮงปังๆได้สิเนาะ
ขึ้นอยู่
ฮะ
ของงูเต็มห้า
เชน่ะเบิ่งไม่ก็ฮะ <laughs> จบมาหันค่าก่อน
ลูกกันนะ
โว้ยตายครับแบบนี้
เอาสิ
โล่งโจกโป่งเยอะนี่มีแต่ชั้นนี่
เพราะว่ายังเครื่องเฮาบ่มีบัดขึ้นได้มาบัดใครซื้อจุกจิกมาแต่กะมันก็พอสิได้แบบ
โอ้เนาะ
เพราะว่าหมุนหมุนขึ้นเก่าเลยเนาะ ไปเรื่อย
โซนนี้ก็ว่างเลยเนาะยังคือเก่า เต็ม นี่
ๆใหม่เรื่อยๆไม่ได้ที่ไหน
ก็พอนี่อยู่แต่ว่าข้างทางนี้เนาะ
ยังขังทางนี้
ยังบ่ยังบ่มีเงินหมุนพอ
ผู้หลายได้อโหย
เบิดหลาย
สามสิบล้านจะเต็มดูได้สั่น ถ้าใส่มันเต็มดีได้สามสิบล้านจะได้หรือบ่
ว่านะ
เพราะว่ายังเงินหาล้านได้เดียวหนึ่งของอะมันจะได้หลาย
ชื่อสี่หาล้านเงินได้เครื่องของให้เดียวเนาะ
สิบล้านก็ ถ้าซื้อมาสิบล้านอะเต็มได้ว่าสองโซนนี่ สองสั้นสามสั้นสิบล้าน เพราะว่ามันไม่ได้หลายเลย
คือรุดประเทศนะ
อ่ะนี่แหละไปเรื่อยๆเนาะสู่ไปเรื่อยๆเอ่อกับกับเบิ่งสถานการณ์แบบค้าขายเบิ่งว่าลูกค้าเพิ่นต้องการหยังอะนะถ้าเพิ่นถามอะไรเฮาก็เอามานะ
มาและคอย เก็บออม อืม
ก่อนจะซื้อไว้มันจะสิซื้อหยังคิดบ่ออก
เอา ช่วงวันนี้เอาตัวจุดที่เขาเจ้ามากินตัวความสนใจ
ความสนใจความสนใจของลูกค้า
เอาตัวความสนมาบ่เอาตัวที่นั่นมามันก็อีกแนวนึง
แม่น
อืม
แต่เฮากับบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นใส่เพิ่นแบบใดแต่ส่วนมากก็ปลาแดกเป็นนัวเฮามีครบไปแล้ว ตอนนี้นะ
คือประเด็กเป็นนัวเนี่ยเนาะในครอบครัว
แม่น และไม่ไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆไปโอเคเสร็จแล้วให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปที่แม่น้องเปลก็สิขอลาคนเด้อน้องเมย์ก็เป็นสะใภ้ใหญ่มากเลยตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ซะไป
ไปนะเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตเมื่อนั้นก็น้องนุ่งก็เอาเค้กขนมขนมมาเป่าอะไรก็ได้ เออนะเปรียบเทียบแล้วก็ปลื้มอยู่เลยปลื้มใจเลยวันนี้ก็ แบบน้องนุ่งก็ให้ความสำคัญกับเฮาอยู่เลยประมาณนี้นะ อ่าวันนี้ผัววันนี้โอ้ยน้ำตาตกในเลยวันนี้ค่ะแค่นี้วันนี้
เนี่ย <laughs> พอแล้วพอแล้วจบก่อน
โอ้
บ่จบจักเทื่อ
ว่า เอาบอกความในเรามันหลายได้เอาครับว่ามันหมดกับบ่หมดจักเทื่อนะอ่ะสำหรับคลิปนี้แบบขอบคุณขอบคุณขอบคุณทางไอ
อืม อืม
เอฟ ซี เนาะที่เคยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมาน้องเปียวแล้วก็ขอบคุณสามีเลย เค้กครั้งแรกก้อนเดียวครั้งแรกในชีวิต
เออเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไปว่าไหนไปเดี๋ยวให้พี่น้องบ๊ายบายจบคลิปจ้ะเอามาเงินค่าเค้ก แต่ค่าเค้ก